สวัสดีครับนี่ก็อยู่ part ที่2ครับแหม เมื่อกี้ part ก่อนหน้านี้เราได้ตกใจกันแบบลูกผู้ชายนะครับ
เราเจออะไรครับ
หนีออกไปจากโรงพยาบาลบ้าโดยที่ปลดล็อกประตูอ๋อแบบที่ไอคนเมื่อกี้มันบอกไว้นะครับ
ดูตา
รักแท้รักคืออะไรตับไตไส้พุงดูเอาเองเลยกันนะครับ
เฮ้ยไปตะกี้ เมื่อกี้ติดดูในคลิปได้
ครับ ฮาเลลูยา
แล้วเราถ่ายวิดีโอนี้ได้อะไร
ไม่รู้ <laughs> ดึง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 ขี้ไม่ลาดโอ้โหประจำเดือนมาไม่ปกติเยอะเลยนะมือ มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย แต่เดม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 
แป๊บตายเลย
เขาแฟบจนตายโอ้พระเจ้า เฮ้ยเหี้ย เมื่อกี้เราล่วงลงมาจากตรงนั้นครับ แม่ไอ้อ้วนดึงกูสกูตกใจเลย นี่คือร้านอินเทอร์เน็ตนะครับ แหมลูกค้านี่เยอะนี่ก็มาหลับอยู่ตรงนี้คนหนึ่งนะครับ จากเหตุการณ์น่าจะเป็นการเล่น SF กันแล้วเกิดเหยียดหยามเลยฟันกันตายในร้าน
เงียบๆเป็นระยะแบบนี้ สักพักเจอแน่นอน
ครับ โหดสัตว์ไหมละมึง ฮ่า กด Q โอ้ย โอ้ย
อุ้ยมีดุกดิกด้วย
แน่
ดูลัง
โหดสัตว์ไหมละมึง อย่ามาจากข้างหลังนะกูมารยาทงาม
แล้วก็เปิดมันเลยครับเปิดก่อนได้เปรียบ
โอ้โห
มันหันมาแล้วมันหันมาแล้ว ยังไม่หัน นั่งดูอยู่
ผีคนแฟบ เฮ้ย
เอา ผู้ป่วยเป็นโรคหืดหอบ
หอบหืน
ฟันคำ
เอามือลูบตีนหน่อยมือลูบตีนหน่อย อย่านะมึงอย่าไม่ได้อย่าคิดนะมึงอย่าที่จะทำอะไรกูนะอ๋อ เฮ้ย
ไป
ใช่พี่หลวงหรือเปล่านี่อะไรเนี่ยมันอะไรมันมาเล็งเรา
ไม่สนใจเราเลย
ยืนบังทีวีมึงอยู่เนี่ย
นั่นนะผมได้ เอาคนป่วยทางจิต
อ๋อ มือขาดแต่ยังจะแฟบนะครับแม่ ต้องสำรวจหาทาง กูเกลียดดนตรี เฮ้ยแม่งเอ้ยไอ้ จันไร มาใต้โต๊ะแล้วเนี่ย เดม
ไปแล้วไปเปิดประตู
มันน่าจะเป็นอย่างนั้น นั่นมันแบตเตอรี่นี่นะ โอ้โหโอ้โหลอยอากาศครับ
กระจกก็กระจก
อ๋อเลย เอา เออ <laughs> อย่านะมึง
เฮ้ยกินไม่ได้
กินไม่ได้นะครับ ชื่อโอ้มันอะไรไม่ได้ว่ามันว่าไง จากสถานการณ์คาดว่าเดี๋ยวกูเก็บการ์ดแล้วไอ้พวกนี้มันต้องทำที่อะไร มารยาทงามครับขอดูทีวีสนุกนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮีย แม่งเอ้ย เอาได้โปรด หมอตายแล้วฟังเขาด้วยมึงอย่าวิ่งเฮ้ยมึงวิ่งนี่ ประตูก็พังมารยาทกูงามจดจำไว้ ฮะ
ภาษาแบบ
จบแล้วครับ